2ตัวสุดท้ายคือ ME
เห็นผ่านโซเชียลก็เคยดูด้วยเดาเดาเดาด็อกเตอร์ ด็อกเตอร์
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 ช่องของเรานะครับชื่อว่าช่อง Dr.Brandname เป็นช่องที่ให้ความรู้เกี่ยวกับแบรนด์เนมครับเรามาดูกันเดี๋ยวครับถ้าคนที่ไม่รู้จักเราเนี่ยแล้วเราให้ตัวใบ้2ตัวแรกคือด็อกเตอร์2ตัวหลังคืออะไรถ้าทายถูกเรามีรางวัลให้ด้วยนะครับไปดูกันเลยครับ
อยากให้ทายชื่อช่องก่อนขึ้นต้นด้วยด็อกเตอร์ด็อกเตอร์และอีก2
ด็อกเตอร์สยาม
ด็อกเตอร์ แบ็กเน็ตอะเดาเดาเดา
2ตัวสุดท้ายคือ ME
ด็อกเตอร์ซันมีค่ะ
ยอมไหม
ยอม
ยอมเหรอ
ยอม
ด็อกเตอร์
ด็อกเตอร์
แบรนด์เนม
ด็อกเตอร์เลยนะขออีกที
ด็อกเตอร์แบรนด์เนม
ถูกต้อง
วันนี้มีเกมมาให้เล่นนะครับง่ายนิดเดียวถ้าทายถูกนะรับไปเลย500 บาท
Dr.Brandname Dr.Brandname
เอา
เย้500เห็นผ่านโซเชียลอะไรอย่างเงี้ยก็เคยดูด้วยก็ดังอยู่
น้องอ่ะเมื่อกี้ยังไม่ทันได้ทายเลย
จริงๆก็จะทายประมาณเกี่ยวกับคำว่าแบรนด์เนมนี่แหละค่ะเพราะว่าก็น่าจะอยู่ในแวดวงคำว่าแบรนด์เนมอะไรเงี้ยค่ะหรือว่าแบบ luxury อะไรเงี้ย
โอเคครับทีมงานครับจัดการให้น้องด้วยครับ
Dr.Brandname
ช่องของเรานะครับชื่อช่องว่า Dr.Brandname ถ้าใครเจอทีมงานของเรานะครับก็อย่าลืมมาร่วมสนุกกันมีของขวัญเล็กๆน้อยๆให้ด้วยนะครับติดตามคอนเทนต์เกี่ยวกับแบรนด์เนมได้ที่นี่เลยนะครับกดติดตามได้เลย